คิดแบบทุกคนชนะ อุปนิสัยที่ 4 ของหนังสือ The Seven Habits of Highly Effective People สวัสดีครับพบกับผมจุนเทลโค้ชความคิดเปลี่ยนชีวิตคุณนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งครับกับ ซีรีส์ต่อเนื่องนะครับ ที่เป็นตอนถัดมาครับเป็นอุปนิสัยที่ 4 นะครับของหนังสือเนี่ยเล่มนี้ครับ The Seven Habits of Highly Effective People นะครับของคุณสตีเฟน อาร์โคเวนะครับ ซึ่งอุปนิสัยที่ 4 เนี่ยตอนนี้มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Think Win Win หรือว่าผมแปลเป็นไทยว่าคิดแบบทุกคนชนะนะครับ Think Win Win คือครั้งที่แล้วเราคงจำได้เราพูดไปถึง3อุปนิสัยที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของ Public Victory หรือว่าการชนะ ใจตนเองให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งสามอุปนิสัยที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือ be proactive หรือว่าควบคุมตัวเองให้ได้ครับ สองก็คือ begin with the end in mind หรือว่าการมองการไกล แล้วก็อันที่3ก็คือ put first thing first หรือว่าทำสิ่งที่สำคัญก่อน สังเกตว่าทั้ง 3 อันเนี้ยเป็นเรื่องของการบังคับตัวเอง การที่ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม 3 อันสามอุปนิสัยแรกที่ต้องปฏิบัติให้ได้ก่อน ถึงจะข้ามมาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มอุปนิสัยที่ 4 5 6 นะครับเขาเรียกว่ากลุ่มนี้ว่าเป็น interdependency หรือว่า ทางเลือกในการ หาทาง ประสานงานกับผู้อื่นนะครับบอกว่าเราจะเป็นต้องทำให้อุปนิสัยทั้ง 3 อันแรกเนี่ยผ่านก่อนเราถึงจะทำอุปนิสัยที่ 4 ได้นะครับ ซึ่งอันที่4เนี่ยเขาเรียกว่า think win win หรือว่าการคิดแบบทุกคนชนะนะครับ เรื่องมีอย่างนี้เขาบอกว่าเวลาเราจะทำงานกับใครนะครับไม่ว่าจะเป็น partner หรือว่าจะเป็นการทำงานของเจ้านายกับลูกน้องนะครับ เรามีวิธีคิดอะไรได้บ้างนะครับ บอกว่ามี 6 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 ก็คือ think แบบ win lose ก็คือมีข้างหนึ่ง win มีข้างหนึ่งเสียคือ lose นะครับ แบบนี้มีอะไรบ้างครับ think win lose เนี่ย ก็คืออย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยครับ เวลาดีลใครตัวเองต้องชนะ คนอื่นแพ้ช่างมัน นะครับ ก็คือชนะข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งเสียเรียกว่า think win lose แบบที่2นะครับ think lose win นะครับ ก็คือคิดแล้วให้ตัวเองอะแพ้ และให้เขาชนะ อาจจะดูแปลกครับว่าเอ้ยทำไมคิดแบบนี้ครับส่วนมากคิดแบบนี้นะคือต้องการเอาใจฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับประโยชน์นะครับ ก็คือ think lose win นะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะตัวอย่างนะครับ เช่นบางประเทศที่ยอมโดนัลด์ทรัมป์อย่างเงี้ยครับ ยอมลดภาษีให้เนี่ยก็คือ lose win นะครับ อันที่3 think แบบ lose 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 นี่เจอไง คือจริงๆแล้ว มันคือคนที่คิดแบบ Win lose นั่นแหละคืออยากชนะอย่างเดียวสองคนมาชนกันใหญ่ทั้งคู่ แล้วไม่ยอมกัน ยอมหักแต่ไม่ยอมงอนะครับสุดท้ายก็คือแพ้ทั้งคู่นะครับแล้ว lose lose อย่างเช่นอะไรครับตอนที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศแล้วจีนไม่ยอมอย่างเงี้ยคือชนกันต่างคนต่าง ขึ้นภาษี ก็เกิดอาการเสียหายทั้งคู่เพราะว่าไม่สามารถเกิด trade ระหว่างกันได้เงี้ยก็เกิด lose lose นะครับเป็นแบบที่ 3 แบบที่ 4 ครับ เขาเรียกว่า think แบบ win แบบเดียวไม่มีใคร lose นะครับ win คนเดียว อันนี้เป็นลักษณะของระบบเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปก็คือ ไม่มีใครอยากทำร้ายคนอื่นครับ แต่ว่าอยากให้ตัวเองชนะนะครับ ก็พยายามจะหาทางที่ทำให้ตัวเองชนะให้ได้นะครับ โดยที่ไม่กระทบกับคนอื่นถ้าเป็นการคิดแบบปกตินะครับ แล้วก็แบบที่ 5 ครับเขาเรียกว่า win win or no deal นะครับ win win or no deal คือ ชนะทั้งคู่หรือ ไม่เกิดดีลเลยนะครับ อันนี้เป็นไงครับ คือลักษณะที่ว่าทั้งคู่มี อะไร ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมาจับมือกันนะครับ แล้วก็พยายามหาทางnegotiate บางอย่างนะครับ ต่อรองบางอย่างเพื่อที่ให้เกิดการสมประโยชน์ของทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าไม่เกิด การยอมรับของทั้งคู่ ทุกคนก็จากกันด้วยดีก็คือ no deal นะครับ ลักษณะการเกิด win-win แบบเนี้ย คือเกิด win-win แบบบางๆครับ คือไม่ได้ synergy กัน จับมือกันเพราะว่า ประโยชน์ของฉัน เอื้อประโยชน์ให้เธอ และประโยชน์เธอเอื้อประโยชน์ให้ฉัน แต่ถ้าเราต่อรองตกลงกันไม่ได้ เราก็จากกันนะครับ ก็คือ win win or no deal นะครับ กับแบบที่ 6 ครับเขาเรียกว่า win win อันนี้คือจะต่างจากแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือตัว win win เนี่ยคือ คิดร่วมหัวจมท้ายกันทั้งคู่ ต่างคนต่างมีอะไรซึ่งกันและกันนะครับ มีของของตัวเอง แต่ คิดว่าถ้าเราร่วมมือกันแล้วผลิตอะไรบางอย่างที่เป็นของแปลกใหม่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันคิด ของบางอย่างด้วยกัน แล้วจะเกิดสิ่งใหม่ และเกิดเป็น synergy พลังประสานระหว่างกันเนี่ยไอเนี้ยจะเป็นลักษณะของ win-win ทั้งคู่ คือพอร่วมมือกันแล้วได้รับประโยชน์ทั้งคู่ แล้วประโยชน์เนี้ยเกิดจากการร่วมมือกันจริง ๆ นะครับ เขาบอกว่าการคิดแบบ win-win เนี่ย จะเกิดขึ้นได้เนี่ยเกิดจาก 5 องค์ประกอบหลัก นะครับ5องค์ประกอบหลักก็คืออะไรบ้าง 1. Character หรือคุณลักษณะของผู้ที่ร่วม win-win ด้วยกัน หมายถึงว่าถ้ามีบุคคล 2 คนนะครับ อยากจะ synergy ให้เป็น win-win ด้วยกันเนี่ยคิดแบบ win-win ชนะทั้งคู่เนี่ย เขาเองต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกัน ก็คือบุคลิกภาพแรกนะครับ เรื่องที่ 1 องค์ประกอบแรกคือ เรื่องของบุคลิกลักษณะ ก็คือต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็ ต้องมีคนที่มีวุฒิภาวะด้วยนะครับ ก็คือโตแหละ แล้วก็รู้ว่าก่อนที่จะได้ก็ต้องมีการยอมรับที่ทำงานร่วมกันนะครับ เรื่องที่2เขาเรียกว่า relationship ก็คือความสัมพันธ์ คนที่ think win win ได้ความสัมพันธ์ต้องเป็นยังไงครับ ต้องดีฮะ ก็คือต้องสนิทกัน ต้องเชื่อใจกัน ต้องไม่มี barrier หรือกำแพงระหว่างกัน นั่นหมายว่าเขาต้องผ่าน กระบวนการที่รับฟังปัญหาของกันและกันมาก่อนนะครับ เพื่อให้ relationship หรือความสัมพันธ์เนี่ยดีมากๆนะครับ อันที่ 3 จะ think win win ได้ก็ต่อเมื่อ agreement หรือพันธะผูกพันของกันและกันเนี่ยเอื้อประโยชน์ นะครับ เช่นเขาบอกว่า เป้าหมายหรือพันธสัญญาเนี่ย จะต้องไม่เป็นการเอาเปรียบ ระหว่างคนใดคนหนึ่ง แต่ต้องเกิดประโยชน์ของทั้งคู่ และเป้าหมายนั้นเป็นไปได้หลายอย่างครับ ไม่จำเป็นจะเป็นแค่การเงินอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นเรื่องของ recognition นะครับ การส่งเสริม ซึ่งกันและกันนะครับ ให้เกียรติกันนะครับ เรื่องของ opportunity หรือโอกาสที่เกิดขึ้นในอนาคตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่การเงินอย่างเดียวนะครับ เรื่องที่4ครับเขาบอกว่า think win win จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ system หรือระบบ การ ร่วมมือกันต้องดี ระบบนี่หมายถึงอะไรครับ พอเราเกิดการ sync กัน ระบบในการให้ compensation อย่างเงี้ยการให้ผลประโยชน์ตอบแทน ในกรณีที่ เจ้านายกับลูกน้องอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อยากจะให้เซลล์ทำงานได้ดี ก็ สร้างระบบขึ้นมาว่าถ้าเขาขายได้ดีขนาดนี้โบนัสเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ และ ตัวเขาเองจะต้องไม่ไปทำร้ายผู้อื่นนะครับ หมายถึงว่า ถ้าเซลล์จะทำได้ดีเนี่ยต้องดีต่อคนรอบข้างด้วย และตัวเลขตัวเองก็ต้องดีด้วย ถึงจะได้รับประโยชน์ที่ควรจะได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือ system การคิดแบบเป็นระบบ อย่างเงี้ยก็คือต้องจัดการระบบให้มันตอบสนองต่อการที่win win ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่5ครับเขาเรียกว่า process หรือว่ากระบวนการคิด การที่2ปาร์ตี้หรือ 2 คนเนี่ยจะร่วมมือกันแล้วทำให้มันเกิดภาวะของการ ชนะทุกฝ่ายได้เนี่ยนะครับหรือ think win win ได้เนี่ยก็คือ process หรือกระบวนการคิดเนี่ยต้องเป็น step ก็คือ 1สามารถมองปัญหาฝ่ายตรงข้ามได้อย่างขาดนะครับ คือเข้าใจเขาเหมือนแบบตัวเองเป็นอยู่ทางฝั่งเขาเลยนะครับ แล้วก็หาต้นตอของปัญหาร่วมนะครับ ที่ ทั้งเราและเขาเนี่ยประสบอยู่ แล้วก็ต่อไปคือว่าการกำหนดผลลัพธ์ว่าจะต้องเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อที่จะให้การเกิดการทำงานร่วมกันเนี่ยมันเกิด synergy หรือว่าเกิดการ think win win เนี่ยให้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของการหาหนทางที่เป็นไปได้ option A option B option C นะครับ แล้วพยายามที่จะเดินตามทางเลือกต่างๆนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์ให้ได้สูงที่สุดนะครับ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการเพื่อที่จะให้เกิดการคิดแบบชนะทุกคนนะครับ แล้วเชื่อว่านะครับ คนใดก็ตามนะครับที่สามารถ มองสิ่งรอบข้าง และสามารถ think win win ได้ในทุกแบบ คนนั้นนะครับ จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ เหมือนอย่างเช่นหนังสือ The Seven Habits of Highly Effective People ของคุณ สตีเฟนอาร์โคเว่นี่ครับเล่มนี้ครับที่เขียนไว้ ระบบคิดแบบ Think Win Win จึงสำคัญมากสำหรับคนประสบความสำเร็จ ครับวันนี้ผมชูเทลก็ จบนะครับ habit ที่ 4 ของหนังสือเล่มนี้ไปนะครับสำหรับใครก็ตามครับที่ชื่นชอบบทความนี้ก็สามารถ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับ แล้วก็ คนที่คิดว่าอยากจะให้ผมไปบรรยายก็สามารถติดต่อได้ตาม ตัวอีเมลที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็วันนี้ผมชูเทล โค้ชความคิดเปลี่ยนชีวิตคุณก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน habit ที่ 5 ของหนังสือเล่มนี้ครับ ต่อไปครับ สวัสดีครับ